ผู้มีบุญทุกคน
ท่านทานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย พระดำรัสที่ว่ามรณะธัมโมหิพรณังมันตะตีโต นี่มีความตายเป็นธรรมดาหนีไม่พ้นความตายไปได้ คุณโยมดาวเรืองผลประเสริฐ สุภาพสตรีผู้ไม่เคยแต่งงาน อยู่กับหลาน ญาติพี่น้องให้ หลานมาเลี้ยงท่านก็เลี้ยงทุกคนเลี้ยง ทุกคน คุณโคกมั่งคุณขวดมั่งเลี้ยงทุกคน ด้วยความรักด้วยความเมตตา ไม่น่าเชื่อ เมื่อป้าแก่ตัวลง หลานก็เอาป้ามาดูแลเอาใจใส่ดังกล่าว ป้าเป็นคนใจงามป้าเป็นคนใจดีอยู่แล้ว อยู่ด้วยความผาสุก ไม่เคยถามว่า หลานว่าป้าหนูเอาเงินมาเงินที่ไหนมาเลี้ยงมาให้ป้าทุกเดือนทุกเดือน ให้อยู่บ้านอย่างดี ป้าไม่เคยถามแต่ก็มีความสุขว่าโอ้เขาโชคดีนะ ที่มีหลานอย่างนี้ เอาใจใส่ตลอดรักและผูกพันตลอด แกเป็นโรคหัวใจเล็กๆปรากฏว่า เมื่อสองสามปีก่อน ท่านนอนและหิวน้ำ ทานน้ำแล้วก็หลับ ตื่นเช้ามาหลานมาดูปรากฏว่าป้าจากไปยังไม่มีวันกลับแล้ว ทุกอย่างในโลกนี้เป็นอย่างนี้ เรากำหนดไม่ได้ว่าเราจะตายเมื่อไหร่ เราจะตายที่ไหน จะตายวันที่เท่าไหร่ จะตายในลักษณะไหนด้วยโรคอะไร ป้าดาวเรืองก็เป็นเฉกเช่นเดียวกัน อยู่ในบุญเสมอเลย อยู่ในบุญทุกบุญ ที่ วัด หลวงพ่อสั่งให้ทำบุญอะไรแกก็ทำบุญอย่างนั้นเสมอเสมอ เป็นความโชคดีของชีวิต ไปโดยที่ไม่มีความทุรนทุรายไม่มีความเจ็บป่วยใดๆป้าเป็นคนมี มนุษยสัมพันธ์ อยู่ที่ไหนก็ไปกับเพื่อนทุกบุญก็ได้มีโอกาสไป ไม่ได้มีโอกาส ทำบุญอะไรมากมายแต่ก็ขอให้มีโอกาสร่วมบุญเล็กๆน้อยๆเป็นผู้ใหญ่ใจดีมากใครก็รักป้า ขึ้นเหนือล่องใต้ไปตะออกไปตะวันออกตะวันก็ต้องปีป้าไปด้วยนั่งรถไปด้วยดังกล่าว ป้าถ้าหากว่ารู้ว่า หัวใจของป้านั้นเป็นพระโพธิสัตว์ ไม่เคยทำให้คนอื่นเป็นทุกข์ไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้กับใคร รักคนอื่นอย่างสม่ำเสมออย่างนี้อดทนเพื่อคนอื่นมันจะเป็นเรื่องยากลำบาก ป้าต้องตื่นแต่ดึก ทำขนม ขนมต้มขนมต้มรสชาติอร่อยมากเลยฝีมือป้า ทำข้าวต้มมัดไม่ต้องพูดถึง ฝีมือแม่ค้า สาวสวนแตงแห่งสุพรรณบุรี เป็นสาวสวนแตง เป็นสัญลักษณ์ของสวนแตง ผู้หญิงที่มีความงดงามดังกล่าวแล้ว แต่ว่า รัก เชื่อมั่น ในศักดิ์ศรีของตัวเอง นั่นก็คือว่า ดูแล หลานหลานเสมอเสมอ จนกระทั่ง วันที่จะจากไป บอกหลานว่า หนู อาอยากกินน้ำ หลานก็เอาน้ำมาให้ ดื่มไปสามอึก แล้วท่านก็หลับไป ตอนเช้าหลานมาดูอ้าวป้าจากไปยังไม่มีวันกลับแล้ว หลานก็บอกว่า ทำให้ดีที่สุด เพราะป้าเลี้ยงผมมา ผมมีพ่อมีแม่แต่พ่อแม่ก็ อยู่กันคนละทางแต่ป้าเลี้ยงผมมาดังกล่าวรักผมเหมือนลูกขอบุญกุศลดังกล่าวจงมีกับป้าดาวเรืองผลประเสริฐ ผู้มีบุญมีวาสนามีบารมี เป็นผู้ที่มีอัธยาศัยไมตรีดี ไปไหนก็ช่วยอย่างสม่ำเสมอ ไปไหนก็เป็นที่รักดังกล่าว สิทธามัถุสิทธามัถุสิทธามัถุอิทังพลัง เอตสมิงรัตนสมิงสัมปทานเจตโสขอสิ่งที่หวังขอสิ่งที่ต้องการขอสิ่งที่ปรารถนาจงสำเร็จแก่ป้าดาวเรืองผลประเสริฐด้วยเธอ